สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่เอ่น Channel นะครับ ตอนนี้เวลาอะไรนะ ทุ่มครึ่งนะครับ ได้ลงมาส่งของที่นราธิวาสนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์เสริมเยอะแยะเลยนะครับ อุปกรณ์เสริม <laughs> ของเล่นใหม่ ตรวจจับพฤติกรรม มาส่งของนราธิวาส หนูออกมาเมื่อวาน 5 โมงนะครับ มาฮอดนี่ 4 โมงแลงนะครับ ครบรอบ 44 มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง ลงของเสร็จแล้วครับ กำลังกลับ ฝนตกตลอดทาง บรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้รถบ่ค่อยหลาย เป็นย้อนฝนตกบ่ ออกจากนราธิวาสทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นจะไปฮอดจักโมงนะครับ รถเปล่า รถเบาอาจสิช้าแหน่ ช้ากว่ารถหนัก เพราะว่าบ่ได้เคี่ยนคือรถหนัก รถหนักเคี่ยนมา ย้านได้นอนค้างนะครับ ฟ้าฝนก็ตกตลอดทางนะครับ โกลบอล โกลบอลเฮาส์ครับ เปิดใหม่ มาอยู่นอกเมืองเลย อยู่ไฟแดงหม่องนี่มีบังถือถุงพลาสติกเคาะประตูขอเงิน โอ้ พี่น้องอิสลามเพิ่นเฮ็ดบุญอยู่บ่ เพิ่นขอเงินไปหยังซั่นเด้ ขอเงินในแยกไฟแดงเลยนะครับ สวัสดีไปทางพี่สุภลักษณ์นะครับ เจ้าถิ่นอยู่ทางปัตตานีนะครับ สุภลักษณ์เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ตอนนี้ทางชายแดนเขมรก็ฮึมฮึมฮึมกันอยู่นะครับ เก่งแท้ เขมรก็เด้ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ไม่ได้ค้างนะครับผม จะกลับฮอดวันเสาร์แลงๆ นะครับ เสาร์เย็นๆ วันนี้ก็วันนี้วันศุกร์นะครับ กินข้าวหยังล่ะ อยู่ในห้างบ่ ข้าวผัดอิสลามบ่ ข้าวผัดไก่บ่
เอาไงล่ะ หลาย ข้าวผัดแซ่บเลยล่ะ สวนจานลูก
ด่านความมั่นคง
จงไว้แต่ทหารบ้านบ้านเขมรหลายหลาย
คอมมานโดครับอันนั้นไปอยู่ฝุ่นแล้วละมึง
ไปเขมร
เกิดสงครามตียิงกันปั๊บเนี่ยเขาว่ามันส่งคอมมานโดยึดท่าควายแน่นอนเลยมันสิเก็บทหารเขมรใน ปราสาทท่าควายแน่นอนเลยเขาว่า คอมมานโดครับพวกกันตำรวจตระเวนชายแดนพวก
กระต่ายสิ
เขาก็สิ
เก็บในภาวะสงครามแบบนั้นก็ บ่ได้มีความผิดนะ
บ่มีแล้วก็สิเก็บยึดคืนเนาะ
เออ
ยึดก็บ่กันถ้าบ่กันเก็บมันก็บ่หนีแหล้วมันสิตั้งป้อม
มันเอาอันผู้หญิงเด็กน้อยเนี่ยเป็นโรคเป็นหยังว่าเย่เย่อยู่หั่นอุ้มเด็กน้อยอุ้มหยังมา ซัวซ่าขนาดนั้น ทหารไทยเฮ็ดจะหาว่ารังแกผู้หญิงกับเด็กน้อย
จัดให้มันราบคาบเลยนะ กิบเฟ้นเลี้ยงแถว F16 เลี้ยงแถว ทิ้งต่ำต่ำต่ำนะ
ภาวะสงครามเกิดออกมาก็ โทษทหารไทยบ่ได้เจ้าของฮู้ว่าสงคราม เอาเด็กน้อยเอาผู้หญิงต้อนเข้ามาก็ แต่ที่สุดแล้ว ว่าสงครามเขาให้อพยพ เกี่ยวเขาของเจ้าของบัด ดันเข้ามาพร้อม มาเป็นลูก โทษ โทษก็สิย้อนไปหาเขมร
ถึงแยกใหญ่แล้ว แยกนี่ไปสนามบินได้ปะ ไปทางใดอะ ไปยี่งอ ปัตตานี แต่มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ระวังแต่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล่นเลนซ้ายบ่ได้นะครับรถน้อยเพิ่นแล่นหลาย
ขี่ก็บ่ได้เบิ่ง จักย้อนสอนจักอิหยัง
ตอนนี้87กิโล โอ้งัวไปละ ปล่อยไปปล่อยไว้กลางเกาะกลางเลย
กัด เอาคอกเรืองอกัน ไว้จะ อิสระเสรี บ่รักบ่กันบ่
ลามัน แยกสนามบิน มีเครื่องบินพาณิชย์อยู่ว่า หนีแล้วว่ามอนั่น
แล้วก็เมืองครับ
เลยครับ